สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับผม เมื่อนี้ก็ มาเบิ่งหญ้าในนะครับ ให้เบิ่งปริมาณ ที่เฮาตัดนะครับผม ตัวนี้เฮาตัดไปหมู่บ้านนะครับเนาะตัดได้สองมือนะครับสองล็อก มื้อนี้เฮาตัดมื้อเช้านะครับเบิ่งความกว้างนะครับน่าจะประมาณจัก สองเมตรอยู่นะครับผมความกว้างสองเมตรนะครับยาวตัวนี้นะสิ สิบแปด สิบแปดเมตรถึงยี่สิบเมตรนะครับเพราะว่าที่เฮาด้านล่างมันจะเป็นข้างหมูนะครับเนาะ ตีไปยี่สิบเมตรนะครับกว้างสองเมตรยาวยี่สิบเมตรนะครับ ตัดเครื่องตัด เต็มรถสุกแล้วนะครับผมเหลืออีกสามกองกะสิพอดีนะครับเอาไว้กินตอนแลง ตัดมื้อเช้าตัดแป๊บเดียวนะครับผม หญ้าใน พามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆคอยตัดไล่ขึ้นไปเรื่อยนะครับ เหลืออีกสามกอง จะพาไปเบิ่งไกลๆนะครับผม รถสุกเฮาเป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดในร้านนะครับ บ่แม่นรถสุกน้อยนะครับรถสุกใหญ่ แล้วก็ต่อเสริมขอกขางเข้ามาอีกนะครับ เหลืออีกสามกอง เบิ่งลองตัดก็บ่ได้กว้างแฮงนะครับผมสังเกตเบิ่งนะครับ ตัวนี้เห็นบ่เขียวใหม่ๆนะครับมีมีแค่นี้นะครับน่าจะประมาณเมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับ เราตัดมา เดี๋ยวเราก็จะหอบขึ้นนะครับตอนนี้ก็พามาชมก่อน บรรยากาศ เศร้าๆนะครับ ตอนแรกว่าสิไปตัดเนเปียนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับพอดีเห็นมันครึ้มคล้ายๆฝนจะตกก็เลย ฝากมาตัดตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมื้อแลงมันสิ บ่ได้กินเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดมันจะบ่เหลืองนะครับเนี่ยไปคล้ายๆเหลืองมันเป็นเพราะแสงนะครับผม พี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งความยาวความหนาของเขานะครับ นี่ประมาณจักหกสิบเซนถึงเจ็ดสิบเซนบางต้นต้นยาวนี่เป็นเมตรนะครับ นี่อายุ เฉลี่ยเกือบสองเดือนนะครับพอเขาตัดไปวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดพฤษภาจดไว้อยู่ครับล็อกแรกนะครับ เกือบเกือบสองเดือน พามาชมนะครับผม ความกว้าง ตัดประมาณตีไปสองเมตรนะครับ แต่ละแถวยาวยี่สิบเมตรเท่ากับ ได้เป็นรถสุกหนึ่งนะครับผมบ่ได้ตัดหนากว้างแฮง พามาเบิ่งบรรยากาศเช้าๆนะครับผมมื้อนี้ก็วันเสาร์เช้า วันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พามาชม ว่าหญ้าใน ใบตัดก็ใช้ใบที่ผมเคย ลงให้เบิ่งในคลิปนะครับ เป็นใบ ฟันวงเดือนนะครับสิบนิ้วคูณยี่สิบสี่ฟันนะครับเป็นใบบางแบบบ่ติดเล็บนะครับบ่ติดมีด คล้ายๆบ่แม่นตัวเลื่อยนะครับมันจะมีสองแบบแบบตัวนั้นก็ดีอยู่นะครับตอนแรกแต่ว่าใส่ไปแล้วมันจะ พอเล็บเขาสึกมันสิเจียบ่ได้นะครับเนาะเล็บมันแข็ง มันก็ใช้งานคนละหน้าที่นะครับตอนนั้นตัดกิ่งไม้ตัดหยังก็ดี นี่ก็พามาเบิ่งตอนนี้เขาตัดไปได้สองล็อกนะครับสองมือ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่มา ล็อกบ่กว้างนะครับผม ล็อกบ่กว้างแฮง ขนาดดินของผมบ่ค่อยดีนะครับเบิ่งเบิ่งความเขียว ดินของผมบ่ค่อยดีปานใด มันเป็นดินผสมทรายนะครับแต่ว่าเราก็ได้รอง พื้นเป็นพวกปุ๋ยคอกนะครับ เศษเขายังอยู่นะครับผม เศษปุ๋ยคอก อ่าที่เราเคยใส่ไว้นี่บ่ได้ใส่มาสองรอบแล้วนะครับ ตัดไปสองรอบนี้บ่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเทื่อเดียวนะครับผม หญ้าก็ผลผลิตก็ยังโอเคนะครับแต่เราเลือก เลือก ระยะเวลาที่เราใส่ปุ๋ยนะครับเป็นช่วงที่เขาขึ้นได้ประมาณสัก คืบหนึ่งถึงสองคืบนะครับเราใส่แค่ตอนนั้นนะครับเขาก็จะพุ่งพอเขาแตกหนาแล้วเขาก็อยู่ได้นะครับผม เราบ่ได้ปลูกเพื่อขายนะครับบ่ต้องให้เขียวแห้งใหญ่แห้งนะครับแต่ส่ำนี้ก็ยังเขียวนะ ผมว่าก็โอเคนะครับเพราะว่าคันเราใส่ปุ๋ยหลายหนึ่งมันก็ สิ้นเปลืองเราแต่คันเราปลูกขายเราก็ต้องให้มัน เร่งปุ๋ยเร่งการแตกของเขานะครับ นี่ก็พามาชมบรรยากาศ ว่า จะเต็มรถสุกแล้วนะครับเพิ่งตัดมื้อเช้าก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ว่าความกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้มันสิได้หลายบ่ เก็บไปใส่อีกสามกองนี่ก็ล้นเลยนะครับผม เอาครับผมส่ำนี้ล่ะสวัสดีครับ